มาครับพี่น้องมาหันขอโทษเด้อพี่น้องคลิปมันตัดไป
นี่เจ็บใส่หลังพอแล้วพอแล้ว
ครับ มา นี่พี่น้อง
มีโกไหม แขนโกไหมวะ
กำลังกางเต็นท์พี่น้อง บางคลิปบางหันมันตัดไปพี่น้องมันตัด มาเอาไหม มาพี่น้อง
ลงนี่ก็ซื้อมาเห็นยังนี่หรอ
เอาซื้อมาไว้เอาไว้บ้านไว้เวลาเขากลับมาปีใหม่เป็นยังเอาไว้จอดรถจอดหยังนั่นนะ
เอาไว้บ้านนั่นมานี่
ครับเสิร์ชดูในเว็บค่าเขาขายหมองล่างหมองสี่ห้าพันเลย อันนี้ผมซื้อมาแค่สองพันสี่เองรวมค่าขนส่ง หกขา ค่า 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 สี่คูณสามมันสิ พันเก้าสองพันล่ะเอาตัวนี้เลย
สองพันสี่บ่ลง
สองพันสี่ผม
สร้างให้ยักอันนี่เด้อ
ผมเสิร์ชใน
สร้างให้ยักอันเดี๋ยวบ้าน
ได้แล้วลองเสิร์ชใน
เก็บเงินไปเก็บเงินไปทางกันบ่
กระตังมาบ้านเลยล่ะเก็บเงินปลายทาง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โทรไปบอกให้ตั้งให้ยักอัน
เอาปรับขึ้นสูงขึ้นอีกได้อีก เพราะว่าอันนี้มันหกขา เวลาเขาพับเขาก็รูดลงเลยเต็นท์มันก็อยู่น้ำมันนี่
มันมาใจบ่สั่ง
ใส่รถได้กับมัดวันนี้บันไดดอกผมว่าก็มันใส่ลังมากกับลังวันนี้ได้เหรอใส่เสือมาก
บ่แล้ว
เออประมาณนี้แหละ ครับ
ถึงข้างหลังข้ารถไหนเหรอวะ
ได้
เอาอีกชุดนึงคนมาเนี่ยเอาใส่นี่ในในขวงนี่
เอออ่ะบักเบี้ยอะมันลังไงมันลังมันไงดอกมานี่ตัวนี้
ไอ้ไอ้เง่า
นี่ตัวนี้
โอ้เนี่ย
เออ
มันลั่งซ้ำนี่ละนี่หนาซ้ำนี่แต่ว่ามันเงาเงาเงาแบบซ้ำนี่ละนี่ แต่ว่าหนักเลยผมยกผู้เดียวบ่ลงรถนี่
ถ้าถ้าถ้าเอ็มไปไปซื้ออยู่น้ำมันที่เขาเอามาขายอ่ะมันขายสี่ห้าพัน
พอดีเลยเอาไป
ลูกน้องเฮ็ดเวียกตายเบิ่งตัดต้นไม้เปิดแข้งจริงเปิดเปิดทางให้เจ้า
เอาไปใส่รถแข่งเอาไปใส่รถแข่งนะไป ขายของมา
พอดีเลย
มันมันจะกลางไงนะ
มันหนักเรียกกลางเดียวเลย
กลางผู้เดียวบ่ขึ้นหรอก
ได้
นะ
ผมกลางก็บ่เกยแล้วมันยังสิบ่ขึ้นอยู่
มันหนักบาดเจ็บ เพราะว่าเต็นมันติดมันเลยเด้ เห็นบ่เต็นเต็นมันติดมามาเลยบ่
มันมันมันแยกมันแยกกับเหล็กมา มันตอนตอนมันแยกกันมาอยู่แต่เวลาที่เขาใส่แล้วก็คือเวลาเก็บมันอยู่ในเหล็กเลยเด็กตาล
มันยันยันเล็ก มันก็บ่ได้มัดจังไดน้ำมุมก็บ่ได้มัดเด้มันติดอันนี้ซื่อๆติดอันนี้ ก็ได้มัด
แต่พ่อมาพ่ออะไรเต็น
บ่แล้วแต่
แต่แต่เพิ่น
จืด
มันยานมันเจือน
แต่พุทธมีจืดด้วยนี่
มาพี่น้องมา นี่ครับเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องเสียง หาผ้าเขาอยู่ เอาอีกอันนึงอันละ
แยก แยกบอกคน
เอาเราเอาเรามาแทง
เอาเราเห็นน่ะตุ่มแล้วว่าไอ้บ่ได้เอิ้นทางหมู่สามบ่ได้เอิ้นหลายปานใดมันว่าเอิ้นแต่ผู้นำแม่นบ่ ไอ้ตุ่มแล้วว่า บ่ได้เอิ้นในบ้านปานใดแม่นบ่ เอิ้นแค่คน ผู้นำ
เอาอีกตัวหนึ่งเนาะ เอาวะ หรือจังไหน
ต้องอย่างนั้นนะ
ตามธรรมเนียม
เออ ต้องอย่างนั้น
ต้องเอาเกียรติไปข้างในพร้อมก่อนเพิ่นสิใส่เพิ่นก็ต้องเฮ็ด ฮะกินข้าว แล้วกินข้าว
เตาแก๊สอยู่พุ่นเด้อน่ะ
มึงถอนไปเอาเตียงมายัง
รถสีเหลือง
ถอยรถมาเอาแก๊สลงก่อนน่ะเต้ย เต้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ใส่น้ำแข็งแหน่น้ำแข็งมีอยู่นั่นแม่เมฆ
ปีละหลายนะครับบอก
ไป นี่ของไม่รุ่น
พ่อกูไม่ยังเก็บแบบนี้เฉย
ฮะ
พ่อกูไม่ยังเก็บอย่างนี้ ลง
อะไรลูก
ลงไฟกับลงเครื่องที่บ้านไม่ยังเฮ็ดผู้เดียว ใช่คม
อ๋อ ครับ
ฮะ ยากว่า เพราะว่าประจำหน่วยนี่หลายคม ไอ้คมแล้วประจำหน่วยนี่แล้วว่า
เอาในนี่แล้ว
ว่าง่าย มาอยู่กับเอ็มเก้าเลยแม่นบ่
ครับ เอาอีกอันหนึงเปียงนะพ่อน เส้นมันสิเจือนบ่ฝนตกมาหมองนี่ งานนี่เอาไว้ในเส้นพวกไฟเออแล้วเอามาอีกเส้นหนึ่ง น้องพี่น้องป้าไปกินข้าวป้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับเดี๋ยวหนุ่มวีรัมย์สิ อัดลงวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะเราจะตัดต่อนำกัน